มื้อเช้าวันที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ วันนี้ก็ก็เตรียมของไว้ทำต้มยำ มีหมึกกุ้งปลากระพง ซึ่งมัน มันต้องกินอะเพราะอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วที่อยู่ในช่องฟรีซที่เราแช่ไว้ มันนานเกินไปแล้วต้องเอามาทำให้มันหมด เฮ้ย ถึงไหนแล้ว ตั้งหม้อใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ แบบสุดคลีนนะคะ ลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็เอา เห็ด เห็ด <laughs> เห็ดอะไรอ่ะ นึกไม่ออก นั่นแหละ คือจริงๆตั้งใจว่าจะเอามาทำน้ำพริกนะ แต่ทีนี้ก็แบบว่า เออ มันไม่เหลือเห็ดอะไรแล้ว ก็เอานางนี่แหละมาทำต้มยำ แล้วก็ใส่พริกมะเขือเทศลงไป เอากุ้งหมึกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาปลาใส่ทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไป เป็นอันเสร็จ คือจริงๆถ้าใส่เครื่องปรุงเพิ่มเนี่ยมันจะนัวขึ้นนะคะ แต่จริงแค่นี้มันก็พอแล้ว ฉันน่ะพอแล้ว <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็จะได้มื้อเช้าแบบนี้ ก็คือกินกันสองคนนะคะ มีต้มไข่แล้วก็บรอกโคลีเพิ่มขึ้นมาด้วย มื้อนี้ก็สายกระจายอีก คือนาง นางที่อยู่ข้างๆเนี่ยนางอยากกิน ถามว่าจะกินอะไรก็ต้มยำอยู่นั่นแหละ